ใครอยากได้ X-Trail
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
ก็ใครอยากได้ X-Trail
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
ยกกองทัพรถ X-Trail ทั้งไฮบริดและเบนซินนะครับมาไว้ที่นี่แล้วนะครับ Nissan Intelligent Choice เรานำเสนอรถ X-Trail นะครับเรียกว่ามีมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นนิสสันขายเองด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามเรียลไทม์ของรถ X-Trail นะครับได้ที่ www.emperor.co.th/nissanemperor นะครับเรามีตัวออนไลน์เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยทั้งหลายนะครับชมเรียลไทม์ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นรถ X-Trail หรือรถนิสสันของเรานะครับท่านสามารถชมได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาหาผมเบอร์ 0863674452 วันนี้เรามี X-Trail นะครับทุกสีทุกรุ่นนะครับมาให้ท่านแล้ว แล้วท่านสามารถดูเรียลไทม์ย้ำนะครับ ดูเรียลไทม์ได้เพราะว่าเราพยายามทำเว็บไซต์ทำออนไลน์ทำ Facebook ให้มันง่ายจากการที่ลูกค้าจองออนไลน์นะครับแล้วส่งรถถึงที่นะครับ เราเน้น door to door delivery ส่งรถถึงที่นะครับ ถ้าเป็นรถ X-Trail ถ้าเป็นรถนิสสันต้อง Nissan Intelligent Choice Emperor เท่านั้น ผมเป็นเจ้าของกิจการโชว์รูมขายเอง ดูแลเอง Certified by Nissan Motor นะครับ เบอร์โทร 0863674452 อีกครั้งนะครับ กับ www.emperorauto.co.th/nissan ต้อง /Nissan Emperor นะครับ ดูอัปเดตเรียลไทม์ได้ทุกรุ่นของนิสสันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ